ตลาด
อืม
Girl Love แล้วคู่
ซีรีส์ก็
ค่ะ
กันแล้วหนูอ่ะโดนจับตามแบบหลายๆคนเชียร์อยากให้เล่นแล้วก็ไปจับจิ้นกับปูเป้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อ่า
รู้ feedback ไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
อุ๊ย <laughs> อาถามว่าสนใจไหมก่อน
ไม่รู้เลยจริงๆสนใจ
เออ
ค่ะใช่อยากเล่นอยากเล่นเพราะ
อืม
มองตรง
ว่าเป็นแบบว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ในการเป็นนักแสดงด้วยก็อยากลองเล่นอะไรแบบนี้บ้างค่ะ
บทแบบนี้ท้าทายเรายังไงบ้างคะ
ท้าทายค่ะเพราะว่า ในยุคนี้ด้วยเนาะแบบว่าหญิงๆด้วยแล้วก็บทอะไรต่างๆเราก็ท้าทายหลายอย่างเลยแล้วก็อาจจะแบบเลือกกระแสด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ท้าทายเหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม สบ
ยิ่งช่วงนี้คือ
สบ
character เรามันมีความเท่ขึ้น
เฮ้ยจริงป่ะคะ
เออ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ขายเกินว่ะ
เออ
มันจะพอได้ไหมพอได้ไหมแบบพอเท่ขึ้นจะต้องแบบ
ฮะ จริงเหรอ
รับบทเป็น
อัน
ฝ่ายชายอะไรอย่างเงี้ย
เขาอ๋อเขาต้องเรียกว่ายังไงนะคะเขาต้องเรียก
เมะ
เมะ
ใช่ไหมเมะเคะเออเมะ
อืม เมกะเค
อ๋อโอเค
ได้ไหม
ได้ค่ะอยากให้หนูเป็นฝั่งไหนบอกได้ค่ะ
อ่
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 า
า
า
ถ้าอยากได้เล่นจริงๆอยากคู่กับใครคะ
มี
ที่จริงอยากคู่กับน้องปูเป้ค่ะ
อ่า
เอออุ๊ยตามที่แฟนๆจับจิ้นเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าแบบว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสนิทกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าอาจจะแบบว่าทำให้การทำงานง่ายขึ้นเราก็เล่นกันได้เป็นธรรมชาติ
หรือเรามอง
สบตาไม่เขินเหรอคะ
ก็ <laughs> กลัวอยู่เหมือนกันค่ะใช่แต่ว่าก็อยากเล่นกับน้องค่ะ
มี
หรือว่าเราเห็นเคมีอะไรในตัวปูเป้ว่าแบบเอ้ยน่าจะ match กับเราได้
เออจริงๆน้องเขามีความเท่มากกว่าหนูแบบจริงๆนะคือแบบว่าด้วยการแบบใช้ชีวิตหรือว่าแบบแต่งตัวอะไรอย่างนี้หรือน้องอาจจะเป็นแบบฝ่ายชายแทนหนูก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ค่ะแล้วก็ความธรรมชาติของน้องด้วยก็เลยแบบว่าเออน่าจะเล่นกับน้องแล้วก็น่าจะได้
ได้มีการพูดคุยหรือแซวๆกับน้องไหมแบบเรื่องนี้อุ้ยช่องจะเปิดซีรีส์ดู
มีคุยกันตลอดเลยคือก็แบบว่าจะคุยกับน้อง
จริงเหรอ ว่าไงบ้างคะ
<laughs> ใช่ไหมคะก็คุยกับน้องว่าแบบว่าเอออยากเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยตลอดเลย
อืม
มีบทในใจไหมว่าแบบถ้าเล่นเรื่องแรกต้องแบบเรื่องราวต้องประมาณไหนอะไรเงี้ย
อุ้ยหนูไม่แน่ใจเลยอ่ะมีแนะนำไหมคะว่าแบบประมาณไหน
พีเรียด
พี่เรียก
เออพีเรียดมา
เออ
อ๋อเหรอจริงเห
แรงช่วงนี้
พีเรียด
รอ ได้ค่ะ
หรือว่าบูตามคอนเซปต์บูบู
<laughs>
<laughs> ได้เป็นพี่บอกว่าเธออย่าทำคนของฉัน
เออ เออ
หยุดเดี๋ยวฉันจะบูให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าปกป้องเหรอ
ปกป้องเฮ้ยเฮ้ยนี่
นี
อ่
ต่อ
่
า
ยต่อยนี่ได้
อ่า
บทชัดเจน
ดูไหมปกติแบบดูแนว girl love บ้างไหม
ค่ะ
เราเคยดูไหม
คะ
เออเคยดูบอกได้ใช่ไหม
บอกได้บอกได้พูดได้
เคยดูของน้องปีนค่ะ
อ่
อ๋อ
ใช่ใช่เราก็
าเป็นไงคะ
น่าร
เขินัไหมคะ
ก
จิกหมอนเลยไหมคะ
จริงๆชอบชอบอย่างนี้มันฟินดี
อ้าว
เราจินตนาการไว้ว่าตอนเล่น love scene เราจะยังไง
นะคะ
love
โอ้โห อันนี้ถึง love scene แล้วเหรอ
อ่า
<laughs> ต้องมีเออต้องมีต้องมี
แรงมาก อุ้ยคิดไม่ออกเลยอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอพุ่มกับแล้วกันอยากให้เป็น feel ไหนน่ารักน่ารักละกัน
เออ
อ๋อแล้วแสดงว่าเราก็มี limit เรื่องนี้ใช่ไหม
นะ feel น่ารักสดใส อะไรนะคะ
เราก็มี limit เรื่องนี้เหมือนกัน
เออเอาเป็นว่าสวยงามแล้วกันเออเป็น
อ่า
feel แบบฟินฟินแบบจิกหมอนแบบเอ้ยเฮ้ยเออ อะไรอย่างงี้โรแมนติกใช่
ติ๊กติ๊ก จริงๆการที่ช่องใหญ่เปิดโอกาสให้รูปแบบนี้เข้ามาใน
ค่ะ ค่ะ
part ของการแสดงอะค่ะพิ้งค์พลอยเองนะ
ค่ะ
มองยังไงบ้าง
มองยังไงบ้าง
มันเป็นมิติใหม่ของช่องเจ็ดอะค่ะ
หนูรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ คือหนูเสนอตัวด้วยนะคะ
เหนือตัว
คือหนูรู้สึกแล้วหนูดีใจอะค่ะ แล้วก็ด้วยยุคนี้ด้วยเป็นปี 2025 แล้ว แล้วก็ทางช่องก็เปิดโอกาสให้ด้วย แล้วก็ คือทางช่องก็เป็นคนบอกเองเลยว่าตอนนี้สมรสก็เท่าเทียมแล้วด้วยอะไรต่างๆ เรื่องความรักก็มีความเท่าเทียมแล้ว แล้วก็ช่องก็จะเสนออะไรที่เป็นแบบนี้เป็นแบบใหม่ค่ะ ก็รู้สึกดีใจดีใจมากๆเลยค่ะ
เราได้คุยเรื่องนี้กับผู้บริหารช่องบ้างไหมคะเรื่องนโยบายที่แบบอ่ะเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยทางช่องว่าไงบ้าง
จริงๆเหมือนทางท่านผู้บริหารแล้วก็ทางผู้ใหญ่ค่ะก็คงจะมีการคุยกันอยู่แล้วค่ะส่วนเราก็จะเป็นนักแสดงก็จะได้ รับข้อมูลมาในอีกทางหนึ่งใช่คือหนูก็จะรู้แค่ประมาณว่าตอนนี้กำลังจะมีแบบซีรีส์ประมาณนี้ที่แบบจะมีการเปิดอะไร
อ่า
คือรอโอกาสรอ
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วส่วนตัวแฟนคลับของพิ้งค์พลอยเองมองว่า
ค่ะ
เขาเชียร์ไหมกับเราอะให้เราเล่นเออเออ
ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานอะไรแบบเนี้ย
เขาเชียร์
หนูคิดว่าถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าสนับสนุนแล้วก็
อืม
support เราจริงๆหนูคิดว่าไม่ว่าจะเรื่องไหนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหนเขาก็จะพร้อม support เราเสมอค่ะแต่ว่าแฟนคลับหนูน่ารักค่ะ
อ่า
อืม
แสดงว่าเราก็เช็ค feedback มาแล้วเหมือนกันแฟนคลับก็โอเคใช่ไหม
ใช่โอเคค่ะโอเคเพราะว่าเวลาแบบหนูลงรูปกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบว่าคนเม้นอะไรอย่างงี้
อ่
อ่า
แบบน่ารั
า
คือเคมีเริ่มมาแล้ว
กอะไรอย่างงี้ ใช่ใช่
เขาเริ่มเชียร์เขาเริ่มจิ้นกันแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าหนูก็ลงรูปกับน้องมาก่อนแบบตลอดแล้วอะค่ะแต่ว่าก็จะแบบมีเห็นแบบคอนเทนต์ที่แบบได้ลงกับน้องบ้างคนก็จะแบบว่าเอ้ยน่ารักดีอะไรอย่างงี้
อืม โอเค
นะคะว่าใกล้วาเลนไทน์แล้วค่ะอ่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
หัวใจ
อยู่บ้านเลยค่ะ <laughs> อยู่บ้านเลยไม่ได้ไปไหนเลยก็
อ๋อหัวใจอยู่บ้านเหรอฮะ อ่า ก็เห็นใส่สีชมพูคิดว่ามีความรัก
ฝากด้วยนะคะ
<laughs> ช่วงนี้
เนาะใส่ชุดเรียกสีดึงแขนเสื้อหน่อยเออ
อ่า ช่วง
ไอ้ฝากนี่คือฝากอะไรเอ่ย
ฝากอะไรอะค่ะคือยังว่าง
อ่า
เอ้ ย
ใส่ชุดเรียกสีนี่ต้องดู
ช่วง
ค่ะ
สีออกจากบ้านก่อนไหมฮะเออสีมงคล
มงคลความรักใช่ป่ะ
อ่า
ความรัก
อ่า
อันวันนี้สีของความรักหรือเปล่าคะ
วันนี้วันอังคารไงวันอังคารสีชมพู
ราคาสีชมพู
สีชมพู
ถูกต้องไม่ได้ละสีชมพู
ต้อง
สีชมพู
เคยไปอ่านมาว่าเขาบอกว่าใส่แบบนิ้วก้อยอะไรเงี้ยอาจจะดึงดูดอะไรเงี้ยเราต้องเปลี่ยนเลยไหมคะ
เออเออเราถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้ว
เฮ้ย
ปั๊บเออเอาสิ
ถูกต้อง
เราเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ
เชื่อ
<laughs> จะถอดเลย
แต่คือใหญ่มากเกินนิ้วมาก
เออ
ใส่นิ้วชี้ดีกว่า
จริงๆเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องมูเกี่ยวกับอะไรแบบนี้
โอเค
ขนาดไหนอ่ะ
เออ ไม่ค่อยค่ะก็จะแบบว่าถ้าเกิดว่าจะมีก็อาจจะมีตามช่วงเวลาที่เหมาะสมเลยก็เรื่อยๆไม่ได้แบบมูมากสมมติจะเป็นมูเรื่องงานให้
อืม
อื
มีตังค์เยอะ
ม
อ่าอ่า
ๆ <laughs> ใช
จริงๆอยาก่มีแฟนไหมเราอยากมีแฟนไหมตอนนี้
หนูเหรอ จริงๆทุกคนอยากมีอะไรอยากมีความรักอยากมีคนมาดูแลอะไรอย่างงี้ใช
เอ้ย
มีแฟนมันดียังไงอ่ะ
่ มันดียังไงสิอาจจะมีคนคอยปลอบคนคอยเอาใจคนคอยเธอกินนี่สิคอยป้อนอะไรอย่างงี้บ้าง
อ่า อ่า
เออ
ปีนี้แบบว่า เช็คหรือยังแบบต้องทำยังไงถึงจะมูถึงจะความรักมาอะไรอย่างเงี้ยต้องชงหรือไม่ชง
เออ โหยากเลย
อ่า
เดี๋ยวจะต้องไปลองมูสักหน่อยเนาะ
อ่า
เออเผื่อจะมีแบบเปิดลูกเปิดทางบ้างใน
พระแม่ลักษมีของเข้า
ไอโชว์นี้ถึงใช่ไหมฮะ
ถือว่าไอโทแม่รัศมีนะคะคือแต่คุณแม่รัศมีอาจจะบอกว่าคือคนขอเยอะแล้วรอหน่อยละลูก
อ่า อ๋อเหรอ
คิวยาว
สเปคสเปคเราเป็นยังไง
ถ้าเกิดจะต้องปริ้นรูปไปหนูต้องปริ้นใครไปอ่ะ
ค่ะ
เออ
ปริ้นรูปไปให้พระแม่
อันนี้คือบอกเป็นตัวบุคคลเลยนะคะ
จะเป็นแบบแนวไหน
ลักษณะรูปแบบแล้วกัน
ต้องเอาแบบแนว
ลักษณะแบบ
รูปแบบกว้าง
ไหนเออสเปคแบบแนวไหนอะไรอย่าง
ไหน
เออเป็นคนน่ารัก
งี้
ๆหนึ่ง
ค่ะ
น่ารัก
สอง
หนึ่งหล่อ
สาม
ไอ้
ใจดี
เออสี่
ตลก
ห้า
เข้ากับเราได
ห้กเออเยอะนะ
น่าจะต่อคิว
หลายข้อแล้ว
เอเชียหรือว่ายุโรปคะจะเป็นแบบเชื้อชาติไหนอะไรยังไงดี
ติดไหมฮะ
ผมทองผมดำ
เอเชียเอเชีย
อ่า
เอ้ ยพูดหนูได้นะ
เฮ้ย
อ๋อ
นี่เจอแล้วนะ
เออ
จริงๆได้หมดได้หมดเลยใช่
อ่ะโปรโมทความโสดไหมคะ
ค่ะก็จริงๆเหมือนจะโปรโมทตลอดนะ
วันนี้
อ๋อเหรอ
ช่องสามเลยจริงอาจจะไม่ทั่วถึงหรือเปล่าคะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูแคปลง story อีกทีนึง
อ่า มันต้องเน้นความถี่หรือเปล่า
ค่ะ
ความถี่มันต้องมาหรือเปล่า
เออเอาบ่อยๆเดี๋ยวจะมี
เหมือนเรายิงแอดอ่ะ
เออยิงบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ยิงบ่อย
โอเค ได้ค่ะได้เดี๋ยวจะยิง ad บ่อยๆแล้วค่ะ
เออ โอเคนะ
ได้
โอเค
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ะ
คะขอบคุณนะ
ค่ะอินเสิร์ตหน่อย